สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็เป็นวันครอบครัวด้วยต้านมีกิจกรรมนะคะ สนุกสนุกที่ทุกคนค่ะ สามารถทำกันในครอบครัวได้ นั่นก็คือการทำขนมข้าวตูนั่นเองนะคะอ๋อเดี๋ยวเรียกใหม่ดีกว่าทำขนมข้าว ท่านี้เข้าด้วยกับสงกรานต์เห็นไหมคะเป็นท่าเหมือนสาดน้ำกันนั่นเองค่ะ แม้ว่าเขาจะมีซิงเกิลใหม่แล้วแต่ว่ามันก็ยังฮิตอยู่นะคะกับ Blackpink ค่ะ เดี๋ยวไปลองทำขนมข้าวตูด้วยกันนะคะ และตอนนี้นะคะก็ต้องเปิดตัวเชฟใหญ่แห่งบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราทำอะไรกันคะวันนี้ค่ะ
เราเริ่ม ด้วยกันด้วยขนมข้าวตูครับ
ทำข้าวตูนะคะ ข้าวตรูตรูตรูนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง
ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ กะทิมะพร้าวทับสแกนะครับ จากมะพร้าวทับสแกของเรา ก็คนนะครับคนให้กะทิมัน ได้รับความร้อนให้ทั่วไปนะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำตาลมานะครับ น้ำตาลมะพร้าวไป
นี่คือน้ำตาลมะพร้าว มะพร้าวทับสแกอีกเช่นกันปะคะ
มะพร้าวทับสแกครับ เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆนะครับใส่ลงไป ใส่เกลือลงไปนิดนึงใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็คนทีนี้
นี่คืออะไรคะ
เป็นมะพร้าวคั่วครับ มะพร้าวที่เราคั่วเอาไว้แล้ว
หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปไหมคะ
ต้องเป็นมะพร้าวทึนทึกครับเป็นมะพร้าวที่ ไม่แก่เกินไป ไม่อ่อนเกินไปนะครับเรียกมะพร้าวทึนทึก
วิธีคั่วในที่นี้ก็คือว่าพอได้จากตลาดมาแล้วก็เอามาลงกระทะ
ลงกระทะคั่ว
เป็น
ให้หอม
ถ้าคุณผู้ชมได้กลิ่นไปด้วยนะคะ จะเป็น 4D มาก บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกลิ่นระอุขึ้นมาหอมมากๆนะคะกะทิ นะคะ แล้วก็น้ำตาลนี่มันช่างเข้ากันสนิกอะไร คนไทยเราคิดสูตรอะไรได้ เก่งมากค่ะ กับการทำขนมนะคะ ที่เห็นนี่คือเตาอั้งโล่เลยนะคะ จริงๆจะใช้เตาไฟฟ้าก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราถ่ายกัน outdoor นะคะ ก็เลยอยากจะให้มัน สมบูรณ์แบบนิดนึงนะคะ ในการเคลื่อนย้ายก็เลย ยกอั้งโล่มาเลยค่ะ ตั้งกันหน้าบ้านเลย
พระเอกของเรานะคะนั่นก็คือข้าวคั่วนั่นเองค่ะที่คุณพ่อเก็บสะสมมานะคะเป็นข้าวเหลือก้นหม้อค่ะเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าจริงๆเลยล่ะค่ะ
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังเทข้าวค่ะ ที่คั่วแล้วเรียบร้อยนะคะ ลงไปในกระทะค่ะ ไม่มีข้าวแล้วมันจะเป็นข้าวตูได้ยังไง ตอนนี้เราก็คลุกนะคะ ต้องใช้แรงพอสมควรนะคะพ่อครัวของเรางัดจนเหงื่อแตกแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ขอทำเสียงแบบเชฟกระทะเหล็กนิดนึงนะคะ โอ้โห คุณอภิรมย์กำลังทำการคลุกข้าวตูให้เข้ากับน้ำตาล มันช่างข้นและเหนียวสินี่กระไร ถ้าคุณผู้ชมได้กลิ่นแล้วก็ผมบอกได้เลยว่า มันช่างหอมเย้ายวนอยากจะชวนลิ้มลองซะตอนนี้ซะนี่จริงๆ คุณชาคริตครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตัดภาพไปที่คุณชาคริต เงี้ยวคุณชาคริตอยู่นี่
ส่วนประกอบอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือน้ำฝนค่ะลอยดอกมะลิค้างคืนเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
และนี่เราก็ได้นำ น้ำที่ลอยดอกมะลินะคะ มาเคี่ยวเพิ่มเติมกับ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เนื่องจากว่าเราระหว่างทำมีการชิมแล้วรู้สึกว่ารสชาติยัง อ่อนหวานไปนิดนึง เอาละค่ะมาเคี่ยวกันต่ออีกแล้วนะคะ ตอนนี้ เรียกว่า เบิร์นแคลอรี่กันได้เลยทีเดียวค่ะ กล้ามแน่นแน่ๆนะคะสำหรับการเคี่ยววันนี้นะคะ เป็นการออกกำลังกายได้ดีอีกทางหนึ่งเลยละค่ะ ฝึกพลังแขนค่ะ คุณเชฟของเราก็กำลัง ขมักเขม้นนะคะ เริ่มนัวแล้วนะคะ เริ่มเห็นแล้วว่ามันประสานกันด้วยดีนะคะ จากน้ำดอกมะลิเคี่ยวน้ำตาลที่ใส่ลงไปในรอบที่สองนี้นะคะ งัดค่ะงัด นี่เราแอบทำให้เหมือนรายการกระจกหกด้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองดู
ขนมไทยที่คั่วด้วยข้าว มะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว และกะทิเป็นข้าวตู นำน้ำกะทิตั้งไฟให้เดือด ใส่น้ำตาลลงไป พร้อมข้าวคั่วและมะพร้าวทึนทึก เทรวมกัน เคี่ยวต่อ จนเข้าเนื้อ <laughs> กลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่านะคะ ขอบคุณคุณสุชาดีมณีวงศ์ด้วยค่ะ ที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ระหว่างพักให้ข้าวตูเย็นตัวนะคะ เราก็เตรียมน้ำมันค่ะ มาทาลงบนใบตองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำข้าวตูค่ะ มาปั้น นี่คือพิมพ์นะคะ ที่พอปั้นเสร็จแล้วก็จะต้องใช้พิมพ์เนี่ยปั๊มลงไปเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ โอ้โห เต็มหม้อขนาดนี้ทำกันทั้งคืนแน่ๆค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ขั้นตอนของการที่จะเอาข้าวตูลงแป้นพิมพ์นะคะ ปั๊ม เอาละ เป็นลายใบไม้สวยงามนะคะ ช่วง นี่ค่ะ เศษ1/10เท่านั้นเองที่เราทำได้นะคะ แล้วเราก็เอามาจัดเรียงค่ะ ในกระทะนะคะ เพื่อเตรียมที่จะอบควันเทียนนั่นเองค่ะ ควันเทียนเรียบร้อยแล้ว จุดไฟปั๊บ ดับนะคะ ให้เกิดควันนะคะ แล้วเราก็เตรียมปิดฝาหม้อเลยทีเดียว ทิ้งค้างคืนเอาไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อ Hello โอ้โห หอมมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะ เตรียมกระปุก reuse นะคะ เอาไว้ใส่ค่ะ ห่อให้เพื่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดอยากจะเก๋ไก๋อีกนิดนึง สนุกสนานมากๆเลยค่ะ สำหรับวันสงกรานต์นี้ ลองเอาไปทำกันดูได้นะคะ ไม่หวงค่ะ
สงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไกลๆก็ต้องกลับมา